สวัสดีครับ ทุกท่านที่สนใจแล้วก็นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับวันนี้มาคลิปพิเศษหน่อยนะครับมา บรรยายอธิบายความหมายของพลเมืองดีนะครับ ท่านจะฟังเสียงดูภาพก็คงจะมีแต่ภาพ ผู้บรรยายนะครับหรือจะฟังเสียงอย่างเดียวก็ได้นะครับ วันนี้พูดถึงพลเมืองดีของสังคมระบอบประชาธิปไตยนะครับ พลเมืองหรือว่า citizen นี่ก็หมายถึงพละกำลังของประเทศกำลังของแผ่นดินหรือผู้เป็นเจ้าของประเทศนะฮะ อีกความหมายหนึ่งก็คือบุคคลที่มีสัญชาติ ของประเทศใดประเทศหนึ่งซึ่งมีสิทธิเสรีภาพและก็หน้าที่ตามบทบัญญัติของ รัฐธรรมนูญประเทศนั้นๆนะครับ คุณผู้ฟังสมาชิกหรือ นักศึกษาที่สนใจฟังอยู่ตอนนี้ จะได้ยินคำว่า สิทธิและเสรีภาพซึ่งผมจะได้อธิบายต่อไปนะครับ พูดถึงพลเมืองดีนะฮะก็คือเมื่อกี้พูดถึงพลเมืองแล้วใส่คำว่าดีเข้าไปหน่อย พลเมืองดีก็คือ good citizen นี่ก็คือพลเมืองที่มีคุณภาพ มีความรู้ความสามารถและก็มีส่วนร่วม ในการสร้างความเจริญให้กับชาตินะฮะเป็นประชาชนที่ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบของสังคมรู้จักสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ของตนเองนะครับทั้งนี้นะครับยึดมั่นในหลักธรรมความถูกต้องนะครับอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ของตัวเองนะครับอย่างเช่น พลเมืองดีของไทยก็คือนะครับ มีความรู้ความสามารถพัฒนาตนเองนะครับรักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยดังนี้เป็นต้นนะครับ ประเด็นถัดมาถ้ามีคำถามว่า และความสำคัญของพลเมืองดีมันสำคัญอย่างไรนะครับ ก็คือ มีความสัมพันธ์หรือความสำคัญที่เกี่ยวเนื่องในเรื่องของการปกครองนะครับนั่นก็คือการเคารพกฎหมายระเบียบกฎเกณฑ์ของสังคมนะครับรู้จักบทบาทสิทธิและเสรีภาพที่ตัวเองจะพึงมีและก็พึงปฏิบัติต่อคนอื่นนะครับ ส่วนด้านเศรษฐกิจนะฮะพลเมืองดีจะต้องประกอบที่อาชีพสุจริตนะครับดำเนินชีวิตตาม ทฤษฎีต่างๆนะครับอย่างประเทศบ้านเราประเทศไทยก็ส่งเสริมสนับสนุน ให้ ยึดหลักทฤษฎีใหม่หรือทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับประหยัดอดออมนะครับแล้วก็ สามารถเลี้ยงตนเองได้นะครับดูแลสังคมได้แบ่งปันให้กับสังคมนะฮะแล้วก็มีเงินเก็บเงินออมใช้ชีวิตไม่เบียดเบียนคนอื่นนะครับ ส่วนด้านสังคมนะฮะคุณผู้ฟังสมาชิกครับก็คือพลเมืองดีจะต้องอยู่กันอย่างสันติสุข เพราะคนในสังคมก็ต้อง มีความ มีความสงบเรียบร้อยนะร่วมมือการรักษาความสะอาดนะครับปรองดองสมานฉันท์มีเหตุผลในการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็พลเมืองดีจะต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของหลักทำนองครองธรรมนะครับแล้วก็เป็น ตัวอย่างที่ดีให้กับอนุชนด้วยนะครับ ทีนี้เรามาเล่ากันต่อว่า แล้วคุณลักษณะของพลเมืองดีล่ะนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนนี้เป็น คนที่ มีลักษณะพลเมืองดีผมขออนุญาตนะครับนำเนื้อหานะครับจากหนังสือ ชีวิตกับสังคมไทยนะครับโดยท่าน อาจารย์ สุชดาสุทธิสอนนะครับ ผมมา นำเสนอตรงนี้เลยนะครับ คุณลักษณะของพลเมืองดี มีอยู่7ประการนะครับ 1. บุคคลต้องเคารพและปฏิบัติตนตามกฎหมายและระเบียบกฎกติกาสังคม อธิบายเพิ่มน่าจะยาวนะครับกฎหมายนะฮะมีอะไรบ้างที่น่ารู้จะปฏิเสธว่าเราไม่รู้กฎหมายไม่ได้นะครับ แต่ละที่แต่ละแห่งแต่ละสถานศึกษาแต่ละสังคมมีระเบียบกฎกติกาของสังคม ประมาณนี้นะครับ ข้อที่2ก็คือบุคคลต้องเคารพและปฏิบัติตนตามสิทธิและเสรีภาพ ของตนและผู้อื่น อันนี้ในส่วนตัวของผมน่าจะเข้าใจเพิ่มเติมว่า ทุกคนมีสิทธิ และก็มีเสรีภาพแต่สิทธิและเสรีภาพของเรา ก็ไม่ต้องละเมิดหรือปิดกั้นเสรีภาพคนอื่นด้วยนะครับ ข้อที่3บุคคลต้องมีเหตุผลเปิดใจกว้างรับฟังความคิดเห็นของตนเองและผู้อื่นและก็ยอมรับฟังความคิดเห็นต่างๆตรงนี้ผมเข้าใจเพิ่มเติมว่า แต่ละคนมีเหตุผลเป็นของตนเองเหตุผลเราอาจจะ ผิดสำหรับคนอื่น เหตุผลคนอื่นอาจจะผิดสำหรับเราแต่เราก็ต้องยอมรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ ใครมีเหตุมีผลอะไร ก็มาชี้แจงซึ่งกันและกันประมาณนี้นะครับ ข้อที่4บุคคลต้องมีศีลธรรมจรรยาคุณธรรมจริยธรรมในการดำรงชีวิตร่วมกับผู้อื่น ตรงนี้ผมเข้าใจเพิ่มเติมว่า แต่ละศาสนามีหลักปฏิบัติที่แตกต่างกันนะครับ คุณธรรมจริยธรรมเป็นสิ่งที่พึงปฏิบัตินะครับในการดำรงชีวิตกับคนอื่นเพราะฉะนั้นเราต้องเคารพในหลักของคุณธรรมศีลธรรมซึ่งกันและกันนะครับ ข้อที่5บุคคลต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเองครอบครัวสถานศึกษาสังคมบ้านเมืองและสังคมโลก ในส่วนนี้ผมเข้าใจเพิ่มเติม ว่า แต่ละคนมีครอบครัวมีสถานศึกษาสังคมบ้านเมืองนะครับ ใน คุณลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับสังคมเมืองสังคมชนบทนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาวิถี ชนบทมาใช้ในเมืองก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับและที่สำคัญเมื่อครอบครัว สถานศึกษาหรือบ้านเมืองนะครับที่เราอยู่นะครับได้วางกรอบแนวทางให้เราได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วผมว่าสังคมโลกก็คงจะเป็นสังคมที่สงบสุขและก็ดีงาม ต่อเนื่องกันไปนะครับ ข้อที่ 6 บุคคลต้องมีความกระตือรือร้นในการเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองการปกครองนะฮะ ตรงนี้ก็หมายถึงว่าคุณมีโอกาสไปใช้สิทธิ์หน้าที่ในการเลือกผู้นำในท้องถิ่นหรือระดับชาติก็แล้วแต่ไม่ไปก็ต้องชี้แจงเหตุและผล นะมีส่วนร่วมนะฮะ ข้อที่ 7 บุคคลต้องมีความตระหนักและเต็มใจที่จะมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาทั้ง สังคมประเทศและสังคมโลกนะฮะนั่นคือหมายความว่า เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเราไม่นิ่งนอนใจว่านั่นคือปัญหาสังคมนั้นนั่นคือปัญหาของคนนี้นั่นคือปัญหาของ ประเทศนั้นนะครับทุกคนต้องมีแนวทางในการนำเสนอหรือให้ ความคิดเห็นในทางที่ถูกที่ควรนะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับประเทศใหญ่ประเทศเจริญแล้วก็มาช่วยเหลือพัฒนาประเทศที่ด้อยกว่าคนที่เจริญแล้วคนที่มีอยู่แล้วก็แบ่งปันในส่วนที่ยังด้อยหรือยังขาดแคลนอยู่นะเข้าใจประมาณนี้นะครับนี่คือคุณลักษณะของพลเมืองดี7ประเภทนะครับเคารพ กฎหมายนะครับสิทธิเสรีภาพเปิดใจกว้างนะครับมีคุณธรรมจริยธรรมรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมนะกระตือรือร้นในกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้สังคมน่าอยู่และก็ตระหนักถึงความถูกต้องดีงามและก็มีส่วนร่วมในการพัฒนา ประเทศ และก็สังคมโลกนะครับนี่คือทั้งหมดที่ผมมาเล่าสู่คุณผู้ฟังฟังกันนะครับ ผมมีข้อความดีๆสาระน่ารู้นะครับโดยท่านพันตรีทรง กิตตินามไพรนะครับท่านให้ข้อคิดแบบนี้ว่า บ้านเมืองจะเดินต่อไปจะมีหวังได้ด้วยสามัคคีนะครับหัวข้อนี้นะฮะบ้านเมืองจะเดินต่อไป จะมีหวังได้ด้วยสามัคคี นะครับท่านก็บอกว่าครอบครัวสุขเพราะปรองดองของแม่พ่อ ร่วมกันก่อสร้างทหารบ้านสดใส กองทัพแกร่ง เพราะสมานประสานใจ ชาติสิ้นภัย เพราะประชาสามัคคี เพราะทุกคนมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง จึงต้องมองให้เห็นค่าอย่าเสียดสี หากช่วยกันสร้างคุณค่าสามัคคี จะทวีสุขสดใสทั่วไทยแลนด์นะขอบพระคุณนะครับข้อความดีๆอ้างอิงจากพันตรีทรง กิตินามไพรนะครับแล้วก็ ข้อมูลส่วนหนึ่งที่ผม นำมาพูดคุยอธิบายอย่างนี้นะครับจากหนังสือที่ผมอ้างอิงเมื่อสักครู่นี้กับวิชาชีวิตกับสังคมไทยนะครับ Right and Thai Society นะครับ โดยท่านอาจารย์ สุชดาสุทธิสอนนะครับขอบพระคุณที่มานะครับ เอาละครับก่อนจากกันวันนี้ผมมีคำถาม ให้คุณผู้ฟังได้เป็นการบ้านได้เป็นข้อคิดนะครับจะคิดในใจคิดดังๆคิดออกมาตอบมาเป็นคำถามนะครับ ส่งผู้รู้ส่งครูอาจารย์ในท้ายชั่วโมง หรือมา คิด ถกประเด็นกันต่อนะครับคำถามที่น่าสนใจนะครับถามว่า ทำอย่างไรให้คนไทยหันมาปรองดองสมานฉันท์กันนะครับ เราจะทำอย่างไรให้คนไทยหันมาปรองดองสมานฉันท์กันนะครับ นั่นหมายถึงว่าคนไทยส่วนหนึ่งยังทะเลาะกันอยู่นะครับ ทุกคน รู้รักสามัคคีสวัสดีครับ